สวัสดีนะครับผม ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวมีเครื่องลูกค้านะครับ นี่นะครับเป็นเครื่องคูโบต้านะครับเขาบอกว่า 14 แรงนะครับ ผมก็ไม่เคยทำนะครับรุ่นนี้นะครับ คือจุดประสงค์นะครับ คือเครื่องติดปกติทุกอย่างนะครับ แต่ว่า <coughs> เจ้าของอยากจะอัพนะครับจะอัพให้ใหญ่ขึ้นอีกนะครับ อ้าวได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะดูภายในก่อนนะครับ ว่ามันลงกับรุ่นไหนได้บ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเขาว่าจะไปใส่อีแตนนะครับขึ้นอีแตนนะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่สปริงกาวนาให้นะครับสปริงกาวนาสปริงวาล์วนะครับ ตัวนี้นี่นะครับรั่วนะครับ เดี๋ยวดูให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยว จะให้ช่างป๋องลองติดให้ฟังเสียงดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับเสียงนะครับ ติดง่ายหรือติดยากนะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับสปริงตรงนี้นะครับเนี่ยมันต้องมีรั้งกลับหนึ่งตัวนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราใส่ของ ET นะครับรั้งตรงนี้ได้แต่อันนี้เจ้าของเข้ามาอย่างนี้นะครับเนี่ย มันแข็งนะครับ อ่ะเดี๋ยว <coughs> เราใช้เป็นของมันทั้งหมดเลยนะครับ เอาลองดิน้อง เอา โอ้โห น่าจะมีอาการแล้วเนี่ย น่าจะเริ่มหลวมเลยมันขาวเลย เฮ้ยถังขาด มันดังเป็นเครื่องอิสกิเลย <laughs> เอา หายแล้ว มันหมด เอาพอ เอาใครปิดไว้ไหมอ่ะ เอาไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่านิ่มนะครับใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรื้อนะครับปอกลูกแหวนออกนะครับ แล้วก็ฝาข้างนะครับ เดี๋ยวจะอัพเป็น เขาว่านะเขาว่ากันมานะอันนี้ผมยังไม่เคยเปิดดูนะครับ มันใช้กับ ET 80นะครับปอกลูกแหวนนะครับ ถ้าเกิดมันใช้กับ ET 80ได้นะครับ ผมก็จะเอา RT 90ใส่นะครับ ให้เป็นลูกละ9แรงนะครับ เป็นลูกละ9แรง ก็เดี๋ยวขออนุญาตรื้อแป๊บนึงนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ถอดออกหมดแล้วนะครับ ทั้งสองสูบนะครับ ก็ตอนนี้ชาร์ปเนาะมันไซส์ 0.25 ใช่ไหม 1.25 โอ้โห ไซส์ก็ถือว่าสูงนะครับ ก็นี่นะครับ มันจะแบ่งเป็น สองล็อก นะครับ ล็อกละสูบนะครับ ปลอกนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นของ8แรงนะครับเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเรามาเทียบดูนะครับ ไม่ยากนะครับ อ่ะเดี๋ยว ลูกสูบดิ โอ้โห มันลายนะครับนี่นะครับลูกสูบนะครับ คล้ายๆเหมือนน่าจะชาร์ปละลายแล้ว ไม่ได้เปลี่ยนยังไงไม่ได้เปลี่ยนลูกปลอกแหวนนะครับ มันก็เลยดูประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเช็ค ความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับถ้าดูนะครับภายในนะครับเครื่องนะครับนี่นะครับ โอ้โห แสดงว่ามันเคยได้ถ่ายนานนะครับ แบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปล้างไอ้น้อง <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตล้างแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอาปอกไปเทียบนะครับแล้วก็จะไปกลึง นะครับเอาไปกลึง เป็น น่าจะต้องเอา9แรงมาใส่นะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับค่อยๆจะตอกแรง ตอนนี้นะครับ ใส่ไปหนึ่งกระบอก นะครับนี่90นะครับ นี่นะครับของแท้นะครับเครื่องตัวนี้นะต้องเสียนะ2ชุดนะครับผมเป็น2สูบนี่นะครับ ที่90นี่นะครับ บอกลูกแหวน นี่ ก็ เป็นไงพอดีไหม ออกมาเลย นะครับ ก็ให้ช่างต่อประกอบแป๊บหนึ่งนี่นะครับนี่กำลังแกะอีกหนึ่งชุดนะครับ อันนี้ต้องกลึงนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่าจะมายัดได้เลยนะครับ ต้องกลึงปอกนะครับกลึงทั้งปอก เพื่อนๆถามมาว่า กลึงออกกี่มิลนะครับ ประมาณ2มิลนะครับก็คือต้องเอาของเก่าไปวัดดีที่สุดนะครับบอกเดิมนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวมาดูตรงนี้หน่อยนะครับ ชุด ขากวนานะครับนี่นะครับดูของเดิมนะครับ มันกินจนคอดเลยนะครับนี่นะครับ อันนี้มันคอนเยอะนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองเอาของ ET 11แรงใส่ดูนะครับไม่รู้ว่าจะได้กันหรือเปล่านะครับ แต่ที่ทาบแล้วมันใกล้เคียงนี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็สปริงกาวนานะครับนี่ผมจะใส่ไป3ตัวนะครับ สเต็ป3ตัวนะครับผมแล้วก็กระบอกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่นะครับของเดิมมัน ขั้วนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเลยนะครับผม ได้ขออนุญาตประกอบแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับตอนนี้ก็เตรียมจะใส่ลูกสูบนะครับ รู้ป่ะไหนหัวไหนท้ายอ่ะ ได้ไหม
ช้าไปหน่อย
ชาเบอร์ 1.25 เนาะ นะครับเดี๋ยว จะใส่แป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับ โอ้โหเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องก็หาซื้อไม่ได้นะครับ เมื่อกี้โทรหาเซลล์แล้วนะครับ ได้ไหม เข้ามาเลยปะเนี่ย ไปหนึ่งลูก
นี่ไหนก่อน
เอาข้างในก็ได้เหมือนกัน ดูข้อเลยตัวไหนมันหมุนขึ้นมา อ่ะ
ก็หมุนอ่ะ
อ่ะ
เล็งเนี่ย
ยัง
บิดไปทางมึงหน่อย ไม่ให้อีกสองอีกสอง เชิญหน่อยเออ
เนี่ย
เอา
ไม่เข้าไปต่อ ตรงไหม
เข้าการนี่เหรอ
ยังเลยนะดันมาดิเออ
เอาหมุนให้สุดดิ หมุนขึ้นมาให้สุด
เอาดันมาดันมา
เอาไม่ถึงข้อเลยเหรอหมุนอีก ไม่ขึ้นหมุนอีก อีกอีกอ๋อนี่ได้ไหม นี่พอดีนะครับ อ่ะไปดันลงไปล่าง
ดันมา
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บนึงนะครับผม
ดันรถไว้ดิ
อ๋อ
อ่ะนะครับก็ตอนนี้ตัดประเก็นเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ชุดสปริง3ตัวนะครับแล้วก็ ประเก็นแล้วก็จะทากาวใส่โอลิงนะครับจะปิดฝาข้างเลยนะครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ก็ลูกเบี้ยวก็จะมี2โหนก2ตัวนะครับนี่นะครับ ทุกอย่าง2ตัวหมดนะครับ แต่เฟืองอย่างละตัวนะ มาลูกสูบไปได้น้อง สุดไหมมาขอไล่ขอดูสักทีเป็นบุญตาหน่อยครับว่า ชนปอกมันเนี่ย
มันไม่ชนมันกด นะแต่มันหนา
เนี่ยตรงนี้ขี่ปอกไปดูดิ
ไม่
แน่ใจ
ขี่ นิดๆหน่อย
เดี๋ยวขออนุญาต เช็คแป๊บหนึ่งครับผม เดี๋ยวขอถ่ายวาล์วหน่อย นะครับก็ นี่นะครับวาล์วก็โอเคนะครับยังไม่จมนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็เดี๋ยว ขออนุญาตไปขูดประเก็นแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็ใส่กระเดื่องวาล์วเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาเช็คดูความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งคือนี่นะครับ นี่นะครับ หลวมเยอะนะครับ หลวมเยอะเลย นี่นะครับ คิดว่านะครับน่าจะต้องเปลี่ยนบูชกระเดื่องแล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนแท่นด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ส่วนมากน่าจะสึกนะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับ ก็สำหรับแท่นกระเดื่องนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ มันสึกนะครับของเดิมนะครับนี่นะครับ ก็ใช้ของ ET95 นะครับทั้งหมดนะครับแล้วก็บูชทองเหลืองนะครับ เนี่ย ทุกตัวเลยนะครับเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ขออนุญาตประกอบแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับก็ตอนนี้ก็ใส่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ตั้งวาล์วเรียบร้อยนะครับก็ ฮะแต่ความรู้สึกไม่ได้แล้วนะน้อง
ความรู้สึกไม่มีเลย
นี่ <laughs> มีนะครับแต่ไม่ได้ใช้เสียเวลานะครับ อันนี้สองสูบก็ต้องให้มันเท่ากันหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวก็จะปิดฝาเลยนะครับ ไอ้น้อง ปิดฝา เดี๋ยวก็ได้ฟังเสียงกันนะครับ นะครับตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองได้ให้น้อง
ก็เหมือนปกตินะฮะ
มันก็เป็นลิงไง
โอ้น้ำมันเครื่องขึ้นดีเว้ย เอา เฮ้ยมันไม่ดังกันเหรอ จะระเบิดป่ะ น้ำมันหมดด้วยเหรอ มีน้ำมันมาเติมหน่อยดิ
พอมี พอมี
พอมีใช่ไหม
พอเร่ง
เขาเปิดมาน้ำดูดิมีน้ำดันน้ำอะไรป่ะ
เดี๋ยวนี้
ลองกำลังให้หน่อยดิน้อง อ้าว โอ้ควัน อ่ะค่อยๆค่อยลองก่อน ต้องจูนน้ำมันหน่อยเนี่ยควันเยอะเลย จูนน้ำมันให้หน่อยเลย
อ๋อไม่
เฮ้ยขายหมดแล้วอ่ะ เออ ลมระบายออกว่าหนังหนา อีกเข้าอีก ถอยหน่อยนะ ถอยหน่อย พลาดกลับไหม อ่ะค่อยๆดิ ว้า มันมีแรงไหมรถอ่ะ เออ เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิลองอัดตู้ดิ มันจะไปไหวไหมเนี่ยเฮ้ย เออ เหรอ ฮะ มันเยอะไปเปล่าวะ
เมื่อกี้เนี่ยเร่งตรงนี้เร่งไว้ <laughs> จับไม่ได้
อ่ะเปิดกล้องหน่อย อ่ะนะครับ ก็เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ มันไม่สูบเหมือนเครื่องไดเรกเนาะ <laughs> ควันก็โมงเลยขนาด2สูบเนี่ยเลย อ่ะโอเคนะครับ ก็ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ อยากจะทำเครื่องนะครับ อยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อ๋อนี่เติมน้ำมาใหม่เมื่อกี้